เลย
เออ
โยแมนสบายดีชาว Socialcam และเฟซบุ๊กทั้งหลาย วันนี้
ชาวโลกหลายๆชาวโลกไป
นูก็ได้แปลงร่างเป็นร่างสามแล้ว อีกประมาณสองชั่วโมงต่อไปจะเป็นร่างสี่และร่างห้าติดตามเบิ้ง เอ่อมื้อนี้ก็มาวันเกิดของท้าวอ้ายละอ้ายพุทธพงศ์พรจี โยแมนอ่าบรรยากาศกับบ่อยากเว้าอย่างไรกับหนังม้วนเก่า เด้หน้าเก่าบัด เด้หน้าพวกนี้ อ่าจุดพิเศษมันนี่ก็แมนไม่ไม่ไม่ได้เนาะเสี่ยวข้าพระเจ้าเองไปว่าเสือเมฆสามสายพันธุ์ เสือเมฆสามสายพันธุ์ ถ้าใครได้เบิ้งกันนะติดตามวิดีโอของเรานี่
พร้อมด้วยมือ
อ๋อแบบว่า แต่เพนฟังเพนของเรานี่ลายเลยเสือเมฆสามสายพันธุ์ มารถ
ลาวพม่า
อืม นี่แล้วก็มีน้องนุ่ง น้องนุ่งแล้วก็ผู้เสียผู้สาว
พอมึง
ตายแล้ว อันนี้มันเสือน้อย
โอ้เสือน้อย
เสือน้อยนะ เสือน้อยเราข่าวผู้ที่โดน
ซื้อเสียงที่ว่าสร้างมาหมดเลย
แม่นไทยเจอเสือเมฆต้องขึ้นดีๆเด้อ ขึ้นดี
เราหายตัวได้เด้อเสือเมฆ
เสือน้อยอ่ะ
สามสายพันธุ์ได้ขึ้นเอาสามสายพันธุ์
สุ่มนะ เมฆก็สุ่มได้อีก
เนี่ยมันนี่มาพร้อมด้วยครอบครัว
เสือเมฆหายตัวได้
สมพานบ้านป้า
ไปที่ใหญ่แต่ก็สร้างนะพอนูลากสามนี่เห็นดูเด้าเด้าเบิ่งดู เอาไอ้มีอย่างที่บอกกับวันเกิด ให้ท้าสาวเฟซบุ๊กได้เบิ่ง
ๆอื่นก้อนอื่นก้อน
สีซาเมื่อไหร่ก็ซาบ่ได้มันอยู่บ่มีเข้าใจบ่ โซคิวดู
เข้าใจป่ะเข้าใจป่ะ
เข้าใจบ่เข้าใจบ่ เข้าใจบ่
มันไม่เฟี้ยวมัน
เข้าใจบ่เข้าใจบ่
มีแต่ว่าอุ้ยอย่างไรมีแต่ว่า เจ้าของมันมันเกิดเสียเส้น มีหาก็มีลูกเป็นคนแรกของของมัน มันเลยเสียเส้นเออหน่อยนึง เออมีแต่ว่ามุ้ยอย่างไรก็มีแต่ว่าหนังมันเก่าโยแมน
น้อย น้อย